ด้วยนะฮะ ปกติมากับปุ๊นะฮะอันนี้มาน้องหมิวด้วย
สวัสดีค่ะอยู่กับ ช่องปุ๊แม่น้องหมิวนะคะ
นี่ทำไมกล้องเรามันมัวมัว กล้องเราทำไมมันมัวมัวเนี่ย
คือ ไม่อะ
เช็ดก่อนเช็ดก่อน
อ๋ออยู่เช็ดกล้อง
สงสัย วางโดนฝุ่น
เราก็ออกมานอกพื้นที่ภารกิจด่วนนะคะวันนี้
นี่มันต้องใส่อย่างนี้
ภารกิจด่วนนะคะ
มันต้องใส่อย่างนี้นี่หมวกหรืออะไรเนี่ยทำไมดูแปลกๆเนี่ย
ถึงที่นี่ที่ไหน
ที่นี่ก็คือ คำชะโนดนะนู่นนะป้ายเขาอยู่ตรงนู้นนะสามแยกคำชะโนดนู่น
เรามาทำภารกิจนอกพื้นที่กันนะคะ
มาที่นี่ก็มีภารกิจสำคัญนะฮะได้รับมอบหมายจากลุงช่องนะครับผม
ไปกัน ร้านแรกไม่ใช่แล้ว
เขาเปลี่ยนแล้ว
เขาเปลี่ยนแล้ว
ย้าย
เขาย้ายแล้ว
ร้านแล้วนะฮะ
ร้านใหม่อยู่ตรงไหน นี่ไงเขารื้อแล้วเนี่ย นั่นไงแม่แกอยู่นั่น
ไหน
นั่นไงกำลังเก็บ
อ๋อนี่ไงร้านเดิมของแม่อานเขา เลื่อนแล้ว
ใช่ เขากำลัง
ย้ายที่แล้วเอากระจกลงสิเรียกแก
รื้อแล้วน่ะ
แม่อาน
แม่ แม่อยู่ไหน ร้านอยู่ไหนอ่ะ ดูสิ
ป่ะ
ดู
ไหนอ่ะ
อยู่ตรงไหน เลยไปร้านไหน ยาเปลี่ยนยาร้านใหม่นะคะ ที่เราเคยมาเอา นี่นะกำลังนี่ อ๋อ นี่ไง นี่ไงแกเรียงไว้ให้โน่นไปตรงนู้น
ไหนอ่ะอ๋อ
แอบแอบแอบนี่ มาเอาใบสีค่ะ ที่สั่งไว้ค่ะ นี่มีน้องเขาด้วยนะคะไปเดี๋ยวเราไปดูกัน ค่ะแม่สวัสดีค่ะ
ใครมาเสือมา
อ้าว แล้วเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงย้ายร้าน
เกิดอะไรขึ้นเหรอ
นี่ไง มาแล้วมารับบายส
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11
ี เอาถุงนั้นออกมาให้แม่เพื่อนชุบน้ำ
2 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 25
ผ้าอยู่ในนี้
อุ้ยจุ่มน้ำไม่ได้เปียกรถเขา
อ๋อ ก็วางไง
วางอยู่ในนั้นได้อยู่
ไม่ใช่ก็มันมีอันนี้อยู่ตัว
ไม่ใช่รถกระบะไม่ใช่ ปูน ไทยเด้อ
โอ้เสียงน้ำตกสวยจัง
เนี่ยตรงปูเลย
ฮะ
อุ้ยสวยจังเลยอ่ะ
ยายมาอยู่ตรงปูสวย
นั่นแหละ
มา
เขา เปิดน้ำตกในทุกครั้งเขาไม่ได้เปิดวันนี้เรามาเจอเขาเปิดนี่สวยมากเลย
บวงสรวงเมื่อวาน
อ๋อ
อ๋อมีงานเมื่อวาน มาซื้อ วันก่อน
สวยมาก
โอ้สวยเนาะ
ใบสีเขาสีชมพูอ่ะสวยจัง
เอาเขาอาจจะเกิดวันอังคาร
บวงสรวง นอนในปู่เล่นน้ำบวงตกปู่เล่นน้ำอ่ะใบสีให้พ่อแม่ทำ
อื
แม่ก็ใส่ใกล้อ่ะ
ม
ไปโฆษณาให้หน่อย โฆษณาของแม่ มาแม่นะป้ามา
ไป
ป้ามา
ไม่อาบรถไทย เฮ้ยรถอะไรมาปุ๊ไอ้หมิวเร็วเร็วเร็วไปเต้นไปเต้นต้อนรับเขา
เมียว
ไปไป
โอ้ ว้าวโอ้มีแต่เรื่องเซอร์ไพรส์นะวันนี้เนี่ย
เซอร์ไพรส์มากดูดูดูรถใหญ่มาก
โอ
ถ่าย้บั้งไฟพญานาค เขาจะไปจุดบั้งไฟใหญ่
ทำไมเขาทำสวยจังอ่ะ
เขาจะไปจุดบั้งไฟพญานาค
โบกมือ bye bye หน่อยจ้าป้า
โอ้ยสวยมากเลยอ่ะ โอ้โหตื่นเต้นอ่ะ
<laughs>
อ่ะไปดู ความสวยงามต่อ
มิวจะขนช่วยหรือจะไปด้วย
มิวอยู่นี่มิวอยู่นี่
อะไรมาไปเลยไปเลยก็ได้นะ
มิวไปคนช่วยแม่เนี่ยยื่นมายื่นมาที
พญานาคเปิดทรัพย์น่ะ ให้แม่ทำนี่แหละไปนะโฆษณาให้ด้วยนะ
มิวก็อยู่ช่วยแม่อาจขนใบ
โทรศัพท์ก็
จ้ามาคนช่วยแม่ก็ได้มาคนกันไปเลยไปถ่ายสองคนนะ
สี
เดี๋ยวถ่ายก่อน
แล้วก็บอกด้วยนะว่าแม่ย้ายร้านมาอยู่หน้าบ้านปู่แล้ว
อยู่ตรงประตู ตรงนี้เลยประตูเมืองนี่
ใช่ ใช่ ประตูเมืองเลย
เอาทีละสองอันลูกเอาทีละสองอัน
แล้วแต่เขาเอาได้ก็เอา ไปที่ด้วยนะคะ
วันนี้เรา มีผู้ช่วยนะคะเราไม่ต้องขนให้ขนช่วยแม่ไป
มาแล้วคนช่วย
เดี๋ยวเราไปดูนู่นเลย
อ่านว่า
ไม่โตสักทีกระดอกกระแดกเอ้ยน้องหมิวน้องหมิว
เอ๊ ลุงพลเป็นคันคนหลัก โอ้ป้าเสือเป็นคันแรกที่มาจอด
จริงเหรอ
ใช่
คันแรกเลยเหรอเปิดร้านมาคันแรกเลยเหรอนี่
ใช่ตาเสือก็ไปซื้อนะทะเบียนรถตาเสือน่ะ
คันแรกเลยที่มาเหมาเนี่ย
ใช่ ใช่ใช่
โอ
ยังไม่ได้เปิดร้านเลย
้ โอ้ ไปดูก่อน ไปดูนะยังไม่ได้ไปเนี่ยพี่เสือไปก่อนแล้วไปดูก่อนนะคะเพิ่งบวงสรวง สวยมากเลยนะคะเป็นประตู ทางเข้านะคะ นี่ สวยจังเลยทางเข้าคำชะโนดนะคะ เป็นประตู ทางเข้า
ถือว่าเป็นความโชคดีนะที่เราได้เจอทั้ง วัดไผ่พญานาคแล้วก็ การ ทำพิธีที่การเป็นไฟนะคือพิธีบวงสรวงใหญ่
เอาขึ้นอันนี้ไปอันนี้ได้บ่
สถานที่แห่งนี้นั่นเองฮะ ปุ๊เขาบอกว่าข้างในมันมีพญานาคองค์ใหญ่เลยอยู่ในถ้ำ แต่เรามีเวลาน้อยไงเดี๋ยววันหลังเราค่อยมาเนาะ
เดี๋ยวมาถ่ายรูปแล้ว มันออกเห็นหรือเปล่า แล้วข้าวหลัง
นั่งอยู่นั้นแหละ
อะไรอ่ะคุณเสด็จพี่กับเสด็จน้อง องค์ท่านประชา
อันนี้เขาเปิดให้ชมฟรีนะ นี่มีป้ายบอกว่าชมฟรี แต่ว่าเรามีเวลาไม่
ถ้ามิวไม่แยกอย่างนี้สวย
มากนะไว้รอบหน้านะ
แหม
นะ
สวยไหมมิวไป
เข้าไปนั่งสิ
แล้วก็ยังมีของฝากด้วยนะ
เมียวไปนั่งเหมือนแม่ดู
ของฝาก
เมียวไปนั่งดูเหมือนแม่
เพื่อวัตถุมงคลแก้นาค
ได้ไหม เออนั่นแหละนั่นแหละ
ไม่หนูเลยกัน
พนมมือพนมมือ เอ๊ะไม่ต้องเขิน
ทางนี้ ด้วยหันมาทางนี้หน่อยเนี่ย แล้วก็ให้อยู่ตำแหน่งอย่างนี้ เงยหน้าเชิดนิดนึง
อย่าเขินเอาเลย
อย่าเขินอย่าเขินคิดว่าอยู่คนเดียว
อ่ะหนึ่งสองสาม พนมมือ
เออนั่นแหละ
พอละ
ดูความสวยงามนะคะขององค์ปู่นะคะ
สวยเลยมาสามคนเลยเร็ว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 
ไปยืนบ่
ตรงนี้เนี่ยตรงนี้สวยมากเลย
ไปยืนบ่
ไปยืนนี่โอ้โหสวยมากเลย แต่เราไม่มีเวลาวันหลังเราค่อยไป
ได้
หนึ่งสองสามพนมมือ โอเคคลิปนี้ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
อยากเข้าไปอ่ะ
วันหลังค่อยเข้าไป
โหสวยจริงๆนะ
สวยงามมาก
โอกาสหน้าเราจะมาใหม่นะ
โอ้พี่เสือเงินทอง
อืม
กองเยอะ
อ๋อ
โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ ยิ้มเย สวยๆที่สุดก่อน เรียบร้อยเราก็มาเอาบายศรีนะคะ กับแม่อาจป้ากลับบ้านกันภารกิจเรียบร้อย